อยู่ได้แน่นอนค่ะทุกคน สอนภาษาอังกฤษวันละ 5 ประโยคสำหรับคุยกับผู้ชายฝรั่ง ช่องแบบนี้คนจะดูเพราะอะไรคะ มันเป็นไอดอลค่ะทุกคน มันเป็นเป้าหมายของผู้หญิงหลายๆคนค่ะ ว่าเขาอยากพูดภาษาอังกฤษได้ เขาก็จะมาเรียนกับเราเนี่ยแหละ เราก็ไม่รู้เลย เราเป็นคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษเลย แต่มันมีช่อง YouTube มันมี Google มันมี Facebook มันมี TikTok ให้เราเรียนสอนหาผัวฝรั่ง เยี่ยม น้องโบ ได้ นี่แหละ โบมาขอบคุณมาก ไปตามแมวมาอีกคนหนึ่งสิ ชอบมาก สอนหาผัวฝรั่ง บาย ตั้งชื่อไป เราจะเป็นเมียฝรั่งละ เราจะเป็นเขาเรียกว่าสายฝอใช่ไหม เราก็จะไม่ตั้งชื่อเป็นภาษาไทยค่ะ เราจะตั้งชื่ออินเตอร์อินเตอร์ เช่น ชื่อวันนะคะ จริงๆแล้วชื่อวันมาจากตะวันนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ จริง ตอนแรกที่วันจะตั้งชื่อนะ วันจะตั้งชื่อว่า Sunshine ไทยซันไลท์ วันจะตั้งแบบนี้นะคะ ทีนี้ตอนนี้วันจะเปิดช่องสอนภาษาอังกฤษให้กับคนที่อยากได้ผัวฝรั่งแล้วค่ะ วันก็จะตั้งชื่อว่า เรียนภาษาอะไรนะโบเอาใหม่สิ <laughs> ภาษาเพื่อหาผัวฝรั่ง by Sunshine นี่ไม่ชื่อตะวัน ชื่อ Sunshine เอาให้มันเป็นอินเตอร์อินเตอร์ ทีนี้เราก็ทำคลิปสอนภาษาอังกฤษค่ะทุกคน เราไม่ได้เก่งค่ะ เราไม่ได้เก่งเลย แต่เราไปเรียนวันละ 5 คำนะคะ คำทักทายตอนเช้าที่เราจะพูดกับผู้ชายฝรั่งให้เขาประทับใจ 5 คำแรก Good morning I love you จบ <laughs> นะคะ สมมตินะ สมมติตัววันเองก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษ เราก็จะสอนประโยคที่เป็นคำทักทายในแต่ละวันค่ะทุกคน แค่นั้นแหละ 10 คลิปก็ดังแล้ว ลองดูนะคะ เผื่อจะเป็นไอเดียทุกคน อันนี้คือตัวเราไม่มีอะไรให้ขายค่ะ ตัวเราเองไม่มีอะไรดี พูดง่ายๆ เราก็ไปหาความรู้ค่ะ เอามาใส่แล้วก็เอามาทำคลิปให้ได้ คนจะดังและปัง คนจะเปิดสร้างรายได้ในช่อง YouTube ได้ก็คือ จะต้องมีคลิปลงให้ได้ทุกวัน เพราะฉะนั้นเราก็จะไปหามาวันละ 5 ประโยค คลิปเราทำแค่ 3 นาทีพอ 3-5 นาที แล้วสอนพูดกับฝรั่งทุกวันค่ะ พูดแอลผู้ชายเนี่ยแหละค่ะ แอลผู้ชายฝรั่งเนี่ยแหละค่ะนะคะ ไปตั้งชื่อช่องให้มันโดนๆ รับรอง คนมาเรียนกับเรา เพราะว่าช่องเราจะกลายเป็นไอดอลนะคะ ก็คือเราจะกลายเป็นแรงบันดาลใจ ภาษามัดใจ ได้เลยหมอบ้านนาพาม่วน เอาไป เอาไป ตั้งชื่อว่า ภาษามัดใจสายฝอ คำว่าสายฝอน่ะ เขาจะรู้จักแค่กลุ่มวัยรุ่นที่เขาอยากมี ขอพูดคำตรงๆนะคะ ว่าอยากมีผัวฝรั่ง แต่ภาษาบ้านๆเราก็คืออยากมีผัวฝรั่งเนี่ยแหละนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะ คำนี้แหละ คนจะมาค้นหาเยอะมากเลยค่ะ อยากมีผัวฝรั่ง แต่มันเป็นช่องสอนภาษาน่ะ หมอช่วยคิดสิ ใครอยากเอาไปทำ เอาไปได้เลยนะทุกคน มันเป็นแรงบันดาลใจของผู้หญิงไทยหลายๆคนค่ะ ที่เขาอยากมีสามีฝรั่ง เขาก็จะเริ่มจากการเรียนภาษา แล้วเราใช้ช่องชื่อช่องที่มันโดนใจนะคะ รับรอง เราได้นะคะ เราเปิดสร้างรายได้ได้แน่ๆ ทั้งๆที่เราไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องภาษาอังกฤษเลย แต่เราก็เท่ากับเราเรียนไปด้วย แล้วเราก็สอนคนอื่นไปด้วย แล้วมันก็เป็นคลิปหากินของเราไปด้วย แล้วเผลอๆนะคะ เราก็เอาประสบการณ์ที่เรานะแอ๊วหนุ่มฝรั่ง มาทำเป็นไลฟ์สดแชร์ประสบการณ์ ทุกคนคะ วันอยากจะพาทุกคนไปดู คลิปไลฟ์สดของวันมากๆเลยนะคะ ผมก็สายฝอครับ ต้นตองได้แหม่มบ้างหรือยัง นี่ไงต้นตองก็ทำแบบใหม่เลย เดี๋ยวต้นตองรอให้ครูด่าก่อน เดี๋ยวจะถึงคิวด่าแล้วนะคะ ต้นตองก็ทำแบบใหม่เลยหาเมียฝรั่ง <laughs> ทำยังไง เทคนิคพิชิตใจสาวแหม่ม เทคนิคพิชิตใจสาวแหม่ม เดี๋ยวตั้งชื่อช่องก่อน ชื่อช่องว่า อะไรดีล่ะ เอ้า หมอกับบิ๊กโบ ช่วยตั้งชื่อให้ต้นตองสิ อันนั้นคือเราไม่ได้ขายตัวเราเองค่ะ เราหาความรู้และประสบการณ์อื่นๆมาทำเพื่อเป็นรายได้ได้ ยกตัวอย่างสวนสวยด้วยมือเรา ไม่ได้ขายตัวเองเหมือนกันค่ะ ขายความรู้ความสามารถหาความรู้มานะคะ ตัวเอง วันขอพูดถึงน้องขนมช่องสวนสวยด้วยมือเรานะคะ เขาเป็นคนที่รักการปลูกต้นไม้อยู่แล้วค่ะ แล้วก็พอ